ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เลสเตอร์พบแมนยู แม็กไกวร์คุมหลังเฮเว่นลุยต่อไลน์อัพผีฟัดจิ้งจอกสยาม แมนยูไนเต็ดของกุนซือรูเบน อโมริมเริ่มทำให้แฟนบอลผีแดงยิ้มแย้มแจ่มใสได้มากขึ้น หลังเอาชนะเรอัลโซเซียดาดในเกมยูโรปาลีกทะลุเข้ารอบ แปด ทีมของรายการดังกล่าวเป็นผลสำเร็จ สำหรับนัดต่อไปแมนเต็ดจะกลับมาลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้เพื่อพยายามไต่อันดับตารางด้วยการบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ทีมรองบ๊วยซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่กุนซือโปรตุเกสน่าจะพาทีมเก็บสามแต้มเต็มได้ อย่างไรก็ดีอโมริมเปิดปากหลังเกมเมื่อกลางสัปดาห์ว่าเขาจำเป็นต้อง rotation ทีมเพื่อรักษาความสดของนักเตะและป้องกันการบอบช้ำหรือบาดเจ็บไปในตัวแต่ในเมื่อแมนยูไนเต็ดเริ่มมีฟอร์มที่เข้าที่เข้าทางคาดว่าไลน์อัพที่ King Power Stadium จะมีการปรับเปลี่ยนเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่าหากไม่ออกอาการประมาทเลินเล่อจนก่อความผิดพลาดโอนาน่านับเป็นนายทวารที่เซฟประตูได้ไม่เลวเลยจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง drop มือกาวทีมชาติแคเมรูนกองหลังมัทไทลิกแฮร์รี่แม็กควายไอเดนเฮเวนแม้จะทำให้ทีมเสียลูกโทษในเกมบุกกับเรอัลโซเซียดาดแต่เดอ ลิกต์มีฟอร์มที่ดีขึ้นเรื่อยๆและจะเป็นกำลังหลักในแผงหลังของผีแดงต่อไปนอกจากนี้เจ้าหนูเฮเว่นสร้างความประทับใจได้จากแมตช์ประเดิมสนามในฐานะนักเตะตัวจริงเมื่อกลางสัปดาห์ซึ่งชี้ให้เห็นว่าเขาจะเป็นอนาคตของสโมสรอย่างไรก็ดีหลังจากหายหน้าไปนานสามเกมเนื่องจากบาดเจ็บเชื่อว่าแม็กควายมีโอกาสฟิตกลับมาลงบู๊ในเกมเยือนถิ่นเก่าของเขา กองกลางนุแซมาซาอุยบรูโน่ แฟร์นันด์กาซิเมโรดิโก้ดาโลเป็นเพราะว่าแพทริกดอกูจะติดโทษแบนในเกมลีกเป็นนัดสุดท้ายอโมริมจะต้องปรับแดนกลางอีกหนโดยมาซาอุยน่าจะได้สวมบทวิงแบ็กด้านขวาขณะที่ดาโลจะรับภาระทางด้านซ้ายแทนสตาร์ทีมชาติเดนมาร์ก สำหรับสองกองกลางแน่นอนว่ามานูเอล อูการ์เต้หายเจ็บกลับมานั่งข้างสนามได้แล้วในเกมกลางสัปดาห์แต่ไม่ถูกส่งลงเล่นเนื่องจากกาเซมิโร่กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกหนและเข้าขากับแฟร์นันด์อย่างลงตัวมากกว่า กองหน้าอาเลโดการ์นาโช ลาสมุส ฮอยลุน โจชัวเซิร์กซีในแผงหัวหอกอโมริมไม่มีทางเลือกมากนักเนื่องจากขุมกำลังเหลืออยู่เพียงน้อยนิดหลังจากเขาตัดสินใจปล่อยมาคัสแรดฟอร์ดกับอันโตนี่ออกไปแบบยืมตัวขณะที่อามัดเดียโลเดี้ยงยาว ฉะนั้นแล้วสามประสานในแดนหน้าของผีแดงจะยังเป็นโผเดิมทั้งหมดโดยเฉพาะฮอยลุนจะได้ออกสตาร์ทในเกมบู๊กับสุนัขจิ้งจอกล้านเปอร์เซ็นต์หลังเท้าบอดมานาน ยี่สิบเอ็ด นัดติดต่อกันแล้วจิมจี้โดนเส้นดาโลชี้แข้งผีพร้อมสละชีพทวงความยิ่งใหญ่คืน ดีโก้ดาโลส่งข้อความถึงเซอร์จิมแรดคลิฟว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะเสียสละตัวเองเพื่อทำให้สโมสรกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าของร่วมของยูไนเต็ดได้วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาถึงผู้เล่นบางคนในทีมปีศาจแดงว่าได้รับค่าจ้างมากเกินไปและเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน ฟูลแบ็กเพลเซฟยอมรับว่าข้อความที่ไม่ประนีประนอมของเจ้าของร่วมนั้นได้รับการตอบรับอย่างมากในห้องแต่งตัวของโอลด์แทฟฟอร์ดขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าการพร้อมที่จะเสียสละตัวเองเพื่อสโมสรนั้นเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องแสดงออกมาเสมอเมื่อสวมเสื้อสีแดงมากประวัติศาสตร์ตัวนี้ผมคิดว่าประวัติศาสตร์ของสโมสรแห่งนี้คือการเสียสละและต่อสู้กับทั้งโลกดาโลกล่าวก่อนที่ยูไนเต็ดจะเดินทางไปเยือนเลสเตอร์ มันเกี่ยวกับการเสียสละตัวเองเสียสละเพื่อกันและกันทุกช่วงเวลาในสนามและอยู่ร่วมกับแฟนๆเพื่อสร้างพลังที่เราทุกคนรู้สึกได้ในโอลด์แทฟฟอร์ด นี่คือประวัติศาสตร์ของสโมสรหากคุณต้องการประสบความสำเร็จคุณต้องมีความปรารถนาที่จะพยายามทำทุกวิถีทางในสนามไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตามทัศนคติจะต้องเป็นแบบนั้น ชัดเจนว่าเมื่อเราอยู่อันดับที่ สิบสี่ หรือ สิบห้า ของลีกเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรทำหากเราต้องการให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งเราจำเป็นต้องทำให้ดีกว่านี้มากท้ายที่สุดแล้วสโมสรแห่งนี้จะก้าวหน้าได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำในสิ่งที่เราทำในสนามดังนั้นเราทุกคนต้องรับผิดชอบต่ออนาคตและโมเมนตัมของสโมสรในตอนนี้ เรารู้ว่าเราเองก็มีส่วนต้องรับผิดชอบด้วยและเราก็ต้องการรับผิดชอบมันแรงกดดันมันสูงแต่เราเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเหตุผลเหล่านี้ สตั๊กขั้นอัดแข้งผีมีแต่พวกเฉื่อยชาเต็มทีม กอร์ดอนสตั๊กขั้นเชื่อว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนกำลังเสแสร้งทำผลงานไปแบบเช้าชามเย็นชามให้กับการลงสนามให้กับสโมสร อดีตปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเคยเล่นให้กับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันที่อเบอร์ดีนยืนกรานว่ารูเบน อโมริมมีแต่นักเตะที่เก่งแต่พูดทำไม่ได้อยู่ในทีม นอกจากนี้เขายังเรียกร้องให้เจ้าของร่วมอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟนำผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาที่มีความอดทนความถ่อมตัวและพร้อมจะผลักดันตัวเองเพื่อทำให้ปีศาจแดงกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งกับการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ ตำนานวัย หกสิบแปด ปีกล่าวว่าผมคิดว่ามีนักเตะหลายคนที่แมนเต็ดในช่วง ห้า หรือ หก ปีที่ผ่านมาที่ปล่อยให้ตัวเองใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อย ความจริงแล้วพวกเขาขอแค่ได้มีตราสโมสรบนชุดวอร์มของพวกเขาก็เพียงพอแล้วพวกเขาแค่ลงสนามหากินไปกับประวัติศาสตร์จากฮีโร่ในอดีตสนุกแค่กับการเป็นผู้เล่นของแมนเต็ดนอกสนามแต่มีปัญหาอย่างมากกับการเป็นผู้เล่นของแมนเต็ดที่แท้จริง คนมักบอกกันว่าให้ดึงดาวรุ่งเข้ามาแต่พวกเขาก็มีผู้เล่นอายุน้อยที่ผลงานดีอยู่ สองสาม คนและพวกเขาก็ทำผลงานได้ไม่ดีนักสิ่งที่พวกเขาต้องการคือนักเตะวัย ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ ปีที่เคยเล่นให้กับสโมสรใหญ่ๆที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองและเล่นให้กับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกพวกเขาต้องมีความยืดหยุ่นความอ่อนน้อมถ่อมตนและความมุ่งมั่น ฟุตบอลดอทลอนดอนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตามองการเซ็นสัญญาอันน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับราฟินญากองหน้าของบาร์เซโลนาที่ต้องการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ซึ่งอาจจะมีค่าตัวเพียง หกสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ฟิชเคสจากสเปนรายงานว่ารูเบน อโมริมบอกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เซ็นสัญญากับวิกเตอร์ จีโอเคเรสหลังจากที่แพ้เชลซีในการแย่งตัวเจโอวานี่ เคนดา เบนจาคอบรายงานว่าเชลซีไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยให้เจดอนซานโชกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยคาดว่าสโมสรจะพิจารณาขายนักเตะรายนี้แบบถาวรด้วยค่าตัวราวๆ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ผีไม่มีแผนดึงโกเมสกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีแผนที่จะดึงอังเคลโกเมสสตาร์ของลีลกลับมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ สตาร์วัย ยี่สิบสี่ ปีเติบโตมากับอะคาเดมี่ของปีศาจแดงโดยอยู่กับสโมสรมาตั้งแต่อายุ หก ขวบ กระทั่งก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี แต่ไม่ได้โอกาสลงเล่นมากนักก่อนถูกปล่อยไปเล่นกับบาวิสตาด้วยสัญญายืมตัวในปี สองพันยี่สิบ กระทั่งย้ายไปลีลในปีต่อมาที่ฝรั่งเศสโกเมสโชว์ฟอร์มอย่างน่าประทับใจพร้อมกับก้าวขึ้นมาติดทีมชาติอังกฤษเมื่อปีที่แล้ว จนมีข่าวว่าสโมสรเก่าอย่างปีศาจแดงสนใจดึงตัวกลับไปร่วมทีม ท่ามกลางปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นในขณะนี้ อย่างไรก็ตามจากรายงานล่าสุดของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่ายูไนเต็ดไม่ได้มีแผนจะดึงโกเมสกลับมาร่วมทีม แต่ทั้งสเปอร์และเวสต์แฮมต่างจับตาสถานการณ์มองอย่างใกล้ชิด เนื่องจากสัญญาของโกเมสจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว มีรายงานว่าเชลซีเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคว้าตัวเชอร์วานี่เควนด้าโดยยอมรับความต้องการของสปอร์ติ้งลิสบอนมากกว่าปีศาจแดงที่มีความยืดหยุ่นน้อยกว่าตามรายงาน เชลซีสร้างความประหลาดใจก่อนตลาดซื้อขายนักเตะในฤดูร้อนนี้ เมื่อสื่อต่างๆมากมายเปิดเผยว่าพวกเขาได้ตัวเควนด้านักเตะวัย สิบเจ็ด ปี ผู้คล่องแคล่วรายนี้ก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้งภายใต้การนำของรูเบน อโมริม ซึ่งหลายคนคาดการไว้ว่าจะดึงนักเตะทีมชาติโปรตุเกสรายนี้มาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด กระบวนการคิดระยะยาวของเชลซีเป็นรากฐานของข้อตกลงนี้ โดยความเต็มใจของสโมสรในการยืมตัวเควนด้ากลับไปให้สปอร์ติ้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ถือเป็นปัจจัยสำคัญต่อความสำเร็จของพวกเขา ตามรายงานของ The Athletic ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกที่ไม่เปิดเผยชื่อต่างไม่เต็มใจที่จะตกลงตามเงื่อนไขนี้ เนื่องจากสปอร์ติ้งกำลังเตรียมรับมือกับการย้ายออกเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะกองหน้าตัวเก่งอย่างวิกเตอร์ เคียวเกเรส พวกเขาจึงไม่เต็มใจที่เสียสตาร์ไปมากเกินไป แผนการของเอนโซ มาเรสกาที่จะให้เควนด้าเล่นในตำแหน่งปีกในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่เขาชื่นชอบนั้นดึงดูดใจกองหน้าโดยธรรมชาติรายนี้ ที่ถูกอโมริมยัดเยียดให้เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กให้กับสปอร์ติ้ง ตำแหน่งของเชลซีของเขาพลาดการปฏิวัติข้อมูลอย่างสิ้นเชิงในวงการฟุตบอล เนื่องจากการสรรหาผู้เล่นขึ้นอยู่กับเจสันวิลคอกซ์ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคเพียงอย่างเดียวคำตัดสินที่ประณามของแรดคลิฟต่อแผนกวิเคราะห์ของสโมสรนั้นเกิดขึ้นทันทีหลังจากความผิดพลาดในการย้ายทีมครั้งล่าสุดของสโมสร เมื่อเชลซีคว้าตัวจิโอวานี่เควนด้าของสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งเป็นเป้าหมายระยะยาวของแมนยูไนเต็ดไป ความผิดพลาดดังกล่าวเป็นเรื่องของการเจรจามากกว่าการระบุตัวตน แต่มีตัวอย่างมากมายเมื่อพูดถึงประวัติที่ย่ำแย่ของสโมสรในตลาดซื้อขายนักเตะในฐานะส่วนหนึ่งของการปกป้องตระกูลเกลเซอร์อย่างหลงไหลอย่างน่าประหลาดใจและคลิปกล่าวโทษอดีต ซี อี โอ ของยูไนเต็ดสำหรับแนวทางที่ผิดพลาดในช่วงปิดฤดูกาล ความสัมพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดคือระหว่างความสำเร็จและเงิน ผู้ถือหุ้นรายย่อยของยูไนเต็ดกล่าวกับเดอะไทม์แต่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แหกกฎเพราะพวกเขาใช้เงินอย่างไม่คุ้มค่า และคลิปกล่าวต่อว่ายูไนเต็ดพลาดการปฏิวัติข้อมูลอย่างสิ้นเชิง ซึ่งไบรตันและเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้ทำ และลิเวอร์พูลก็เช่นกัน ลิเวอร์พูลมีเอียนเกรแฮมที่วิเคราะห์ข้อมูลระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึง สองพัน ยี่สิบสาม พวกเขาดึงเจอร์เกนคล็อปเข้ามาและมีไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเป็นผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาและเกรแฮมซึ่งเป็นอัจฉริยะในวงการฟุตบอลด้านการวิเคราะห์ข้อมูล เกรแฮมเป็นผู้บุกเบิกและยูไนเต็ดพลาดโอกาสนี้ไปแรดคลิฟกล่าวต่อเรายังคงพลาดโอกาสอยู่เนื่องจากเราไม่มีการวิเคราะห์ข้อมูลที่ยูไนเต็ดแดนแอชเวิร์ธถูกดึงตัวออกจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าใช้จ่ายมหาศาลเพื่อไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของยูไนเต็ดก่อนที่จะแยกทางกับสโมสรในทันทีหลังจากนั้น ห้า เดือน เนื่องจากปัญหาที่แรดคลิฟอธิบายว่าเป็นปัญหาด้านเคมีเจสันวิลคอกยังคงดำรงตำแหน่งผู้นำในบทบาทที่ต้องใช้ความสามารถทั้งหมดมากขึ้นเรื่อยๆ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ